สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้ก็จะเป็นปฏิบัติการนะคะขนมอบสองวันนี้เราจะทำ Tiramisu นะคะ Tiramisu เนี่ยเหมือนชื่อจะเป็นภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะแต่จริงๆเป็นชื่อภาษาอิตาลีนะคะอ่าเป็นอิตาเลียนนะคะเป็นขนมหวานที่ได้รับความนิยมมากนะคะของประเทศอิตาลีขนมนี้เนี่ยแปลว่าอะไร Tiramisu แปลว่า pick me up หรือหยิบฉันขึ้นมาเลือกฉันสินะคะเพราะว่าอะไรนิยมไว้ทานเพื่อเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าเพราะว่าในส่วนผสมเนี่ยจะมีส่วนผสมของตัวกาแฟค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเอสเปรสโซ่นะคะหรือใช้เป็นผงกาแฟสำเร็จรูปก็ได้นะคะแล้วก็มีเหล้านะคะที่เป็นกลิ่นกาแฟเนี่ยมาทำให้เกิดความรู้สึกตื่นตัวเวลาที่เรารับประทานขนมชนิดนี้เข้าไปนะคะส่วนประกอบหลักๆเนี่ยเป็นขนมที่ไม่จำเป็นต้องอบเพราะว่าตัว ขนมหรือบิสกิตที่เอามาเป็นตัวเนื้อเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้นะคะอย่างวันนี้นะคะอาจารย์เลือกตัวนี้ก็คือ Lady Finger นะคะ Lady Finger เนี่ยก็จะเป็นเหมือนคุกกี้ไข่นะคะอารมณ์เหมือนขนมไข่บ้านเราแต่มีความกรอบมากกว่านะคะตัวนี้เนี่ยนักศึกษาสามารถ หาซื้อได้ใน ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะทั่วไปหรือว่าร้านเบเกอรี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของ Lady Finger นะคะ จะเห็นว่าจะเป็นแท่งยาวๆนะคะเหมือนนิ้วผู้หญิงเขาเลยตั้งชื่อว่า Lady Finger นะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเคลือบไปด้วยน้ำตาลนะคะด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเหมือนคุกกี้นะคะอารมณ์เหมือนขนมไข่บ้านเราแต่มีความกรอบกว่าถ้านักศึกษาไม่สามารถหาซื้อ Lady Finger ได้นักศึกษาก็สามารถจะไปซื้อพวกบิสกิตนะคะแครกเกอร์หรือไม่ก็คือเป็นตัวเค้กก็ได้นะคะมาเพื่อชุบกาแฟ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวตัวเอกของตัว Tiramisu เนาะแต่ถ้าอยากได้ต้นตำรับเนี่ยก็ใช้เป็น Lady Finger นะคะอ่ะส่วนผสมนะคะที่เราจะชุบ Lady Finger มีอะไรบ้างนะคะเราจะมีตัวกาแฟนะคะถ้าเป็นของเอ่อ ลักษณะของอิตาลีเลยเนี่ยเขาจะใช้เป็นกาแฟที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็น เอสเปรสโซ่นะคะอันนี้เป็นเอสเปรสโซ่อุ่นๆนะคะออกมานะคะอาจารย์ใช้เอสเปรสโซ่เนี่ยมาผสมกับตัว ผงกาแฟด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็มีการปรุงด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะมันจะได้ไม่ขมมากนะคะรวมกันนั้นก็จะใส่เหล้าของกาแฟตัวนี้เราจะต้องทำเตรียมไว้ก่อนนะคะหาภาชนะที่สามารถปิดสนิทเตรียมไว้ได้เลยนะคะก็ขั้นแรกค่ะ อาจารย์ก็จะเอาตัวเอสเปรสโซ่นะคะที่มีความร้อนนะคะของอาจารย์เนี่ย เตรียมไว้ก่อนนะคะตามปริมาตรที่ อยู่ในส่วนผสมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อาจารย์ก็จะเอาน้ำตาลใส่ลงไป เพื่ออะไรคะเพื่อทำละลาย ตัวน้ำตาลก่อน ส่วนผสมต่อไปค่ะ อาจารย์ใช้กาแฟเข้มข้นผงกาแฟเนาะอ่า ถ้าสมมุติว่านักศึกษาไม่มีเอสเปรสโซ่นะคะ นักศึกษาสามารถใช้แต่ผงกาแฟสำเร็จรูปก็ได้นะคะอ่าตัวนี้ก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ให้นะคะ ผงกาแฟและน้ำตาลละลาย เดี๋ยวอาจารย์จะใส่น้ำเพิ่มขึ้นไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มปริมาตรนะคะของน้ำให้ มีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะอาจารย์ขออนุญาตไปตักน้ำเล็กน้อย อาจารย์จะใส่น้ำร้อนเพิ่มไปอีกนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ และนักศึกษานะคะ คนส่วนผสม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟเข้มข้นนะคะ หรือเอสเปรสโซ่และน้ำตาลเนี่ยให้ละลายเข้าด้วยกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปชุบ Tiramisu ทีนี้ค่ะ ถ้าสมมตินักศึกษาไม่มีเอสเปรสโซ่นักศึกษาก็เอากาแฟเข้มข้นนี่แหละนะคะ ผสมกับน้ำร้อนเข้าไปนะคะ ก็จะได้เป็นตัวกาแฟในการที่จะไปชุบ Lady Finger เช่นกัน เสร็จแล้วเนี่ยเราต้องรอให้เขาเย็นก่อนนะ แล้วเราถึงจะใส่ตัวเหล้าเข้าไป Tiramisu แบบดั้งเดิมเลยเนาะเขาจะใช้ตัวนี้ค่ะคารัวหรือว่าเป็น coffee liqueur นะคะ ก็คือเป็นเหล้ากลิ่นกาแฟ ถ้าสมมุตินักศึกษาไม่มีนะคะ นักศึกษาสามารถใช้อะไรแทนเหล้ากาแฟได้ ก็จะเป็นพวกลัมนะคะ สามารถใส่ได้ลัมสีขาว ถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมหน่อยนักศึกษาเอาผิวส้มเข้าไปในลัมนะคะ มันก็จะช่วยเพิ่มความหอม ถ้าสมมุติไม่มีแล้วเลยไม่ใส่ได้ไหมอาจารย์ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ นักศึกษาอาจจะเป็นการแต่งกลิ่นก็ได้ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นลัมอย่างเงี้ยค่ะสำเร็จรูปใส่เข้าไปก็จะให้ความหอมเพิ่มขึ้นนะคะอ่ะตรงนี้นะคะเมื่อเรา นำตัว กาแฟที่เราคนผสมนะคะละลายนะคะเข้ากันดีแล้วแล้วก็มีความเย็นนะคะ เราก็จะใส่ กาแฟลงไปท้ายสุดนะคะ แล้วก็ภาชนะที่ใส่ อาจารย์แนะนำว่าต้องเป็นภาชนะที่ปิดฝาสนิทนะคะ เพื่ออะไรคะกลิ่นนะคะของตัวกาแฟและตัวเหล้านะคะ จะได้ไม่ระเหยออกไปจนหมดนะคะ โอเค และ อาจารย์แนะนำแล้วว่าเอสเปรสโซ่ที่หนูทำไว้นะคะ ให้เย็นก่อนแล้วก็ค่อยใส่เหล้าก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะ มันจะได้มีความหอมของกลิ่นกาแฟนะคะ ตลบอบอวนอยู่ในนี้อ่ะโอเค อันนี้นะคะเอสเปรสโซ่เข้มข้นกับกาแฟของอาจารย์เนี่ยเย็นแล้ว อาจารย์ก็เอา liqueur นะคะ ใส่ลงไป ใส่ liqueur เสร็จก็คนให้เรียบร้อยค่ะ และก็ปิดฝา นะคะ เราพักไว้นะคะ รอเพื่อที่จะมาจุ่ม Lady Finger ตอนเราประกอบเค้กค่ะ ต่อไปนะคะส่วนผสมอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนะคะก็คือตัวครีม Tiramisu ครีม Tiramisu เนี่ยเราจะใช้อะไรบ้างเราจะใช้พระเอกของเราเลยค่ะคือมาสคาโปนชีสนะคะอ่ามาสคาโปนชีสนะคะคือเป็นครีมชีสที่มีเนื้อโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะอ่าก็จะเป็นลักษณะสีครีมครีมขาวๆนะคะมีความนุ่มนะคะของตัวครีมอยู่ในนี้นะคะไม่ได้เปรี้ยวมากเหมือนครีมชีสทั่วไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาเป็นส่วนผสมหลักของตัว Tiramisu ถ้าสมมุติว่านักศึกษาเนี่ยมีวิปครีมอยู่แล้วเป็นแบบ dairy นะคะนักศึกษาสามารถทำทำตัวมาสคาโปนชีสได้เองนะคะอันนี้ก็เป็นแบบ dairy ที่อาจารย์ทำมาสคาโปนชีสมาเป็นแบบ homemade ก็คือเอาตัววิปปิ้งครีมนะคะไปต้มนะคะให้เม็ดนะคะไขมันฟองเนี่ยลอยขึ้นมาก่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ส่วนผสมของตัวที่เป็นกรดไม่ว่าจะเป็นน้ำมะนาวก็ได้หรือ cream of tartar นะคะแล้วก็คนให้เข้ากันกรองนะคะใช้ผ้าขาวบางเนี่ยแหละค่ะกรองแล้วก็ทิ้งเขาไว้นะคะประมาณข้ามวันเลยประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะได้เป็นตัวเนื้อของตัวครีมชีสที่มีโปรตีนค่อนข้างสูงนะคะตัวนี้ก็เอามาทำขนม Tiramisu ก็ได้หรือว่ากินกับตัวสโคนก็ได้นะคะนักศึกษาสามารถทำเองได้เนาะอาจารย์แนบคลิปไว้ให้แล้ว อ่าต่อไปส่วนผสมที่มีความสำคัญอื่นๆก็จะมีอะไรบ้างมีไข่ไก่นะคะใช้เฉพาะไข่แดงอ่าน้ำตาลไอซิ่งนะคะอ่ามีวิปครีมเดี๋ยวเราจะตีวิปครีมแล้วค่อยเอามาผสมเข้ากันนะคะแล้วก็มีเหมือนเดิมเหล้าคารัวอันนี้ยังต้องใช้เนาะเพราะบอกแล้วว่า Tiramisu เป็นขนมที่ทำให้เกิดความตื่นตื่นตกใจอารมณ์เหมือนประมาณว่าทำให้ fresh refresh เพราะฉะนั้นก็จะใช้เหล้าค่อนข้างเยอะถ้าไม่มีนะคะเหมือนเดิมค่ะใช้เหล้ารัมก็ได้ถ้าไม่มีเหล้ารัมไม่ใส่ก็ได้ไม่มีคารัวไม่ใส่ก็ได้นะคะอาอาจจะใส่เป็นกลิ่นปรุงแต่งแทนถ้าไม่มีเลยก็ไม่ต้องใส่นะคะอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อาจารย์ใช้ก็คือแผ่นเจลาตินนะคะเดี๋ยวจะทำให้เกิดความนุ่มมากขึ้นแล้วก็ขึ้นฟูอยู่ตัวนะคะ อ่าทีนี้อาจารย์บอกก่อนว่าถ้าเป็นสูตรโบราณเลยนะคะสูตรแบบดั้งเดิมนะคะเขาจะไม่มีการทำเทคนิคแบบไข่แล้วก็ไป boil นะคะบนบนน้ำนะคะเป็น double boiling แต่อ่าเขาจะตีรวมกันหมดเลยค่ะเขาจะเอาส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นมาสคาโปนชีสน้ำตาลไอซิ่งไข่ครีมนะคะเหล้าตีรวมกันหมดเลยนะคะให้มันเป็นครีมนุ่มๆนะคะแต่ปัจจุบันเนาะมันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างที่คิดว่าเอออาจจะต้อง มีการผ่านความร้อนอย่างเช่นไข่เนาะเพราะมีอะไรคะบางทีอาจจะมีเชื้อโรคหรืออะไรเกิดขึ้นก็จะมีการกลัวกันก็เอาไป double boiling นะคะตีกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ให้ตัวครีมมีความนุ่มนะคะหรือวิปปิ้งครีมเนี่ยเมื่อก่อนก็ตีรวมกันหมดเลยนะคะปัจจุบันเราสามารถที่จะเอามาตีแยกนะคะแล้วมาผสมเนาะจะได้มีความนุ่มแล้วก็อยู่ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะขั้นตอนแรกเลยค่ะที่จะทำมีอะไรบ้างนะคะ อ่ะอาจารย์นะคะใช้ตัว ไข่แดงนะคะ แล้วก็ ไอซิ่งค่ะ ตีนะคะ ผสมรวมกันค่ะ ตีก่อนเนาะให้ตัวน้ำตาลกับไข่เนี่ย ค่อนข้างจับ กันก่อน แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำตัวไข่แดงตัวนี้เนี่ย ไปตั้งนะคะ อ่า อ่าเป็น double boiling นะคะ แล้วก็ต้องคนตลอดเวลาเพื่ออะไรคะ เพื่อให้ไข่แดงไม่สุกแล้วก็มีเนื้อเนียนขึ้นฟู อ่าเห็นไหมคะ จากเมื่อกี้ที่เป็นก้อนเนาะเขาเจอความร้อนเขาก็จะมีความอ่อนตัวลง แล้วก็ก็ใช้ตะกร้อมือเนี่ย ตีนะคะ ให้ไข่แดงขึ้นฟูแล้วก็จะเป็นการพาสเจอไรซ์ด้วยนะคะ ใช้ความร้อนต่ำนะคะ ฆ่าเชื้อไปในตัวนะคะ แล้วก็ทำให้ส่วนผสมเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากยิ่งขึ้น นักศึกษาพยายามตีตลอดเวลานะคะ ให้ไข่เนี่ยได้แค่สัมผัสความร้อนเฉยๆ เขาจะได้ไม่สุกมากจนเกินไป โอเคเห็นไหมคะอ่า อาจารย์ก็จะย้ายนะคะมา ค่ะ พอตัวนี้นะคะอ่าตัวไข่แดงนะคะ ฟูขึ้นมามีสีอ่อนแล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเย็นนะ เราก็จะเอาตัวมาสคาโปนใส่ลงไป แล้วก็ ตีค่ะ ให้เขาเข้ากัน ให้เนียนเลยนะคะ นักศึกษาสามารถแบ่งใส่ก็ได้นะคะ ประมาณสองครั้งนะคะ จะได้ตีได้เนียนขึ้น โอ เค เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไข่แดงที่เข้าไปอยู่กับตัวมาสคาโปนแล้ว อ่า นี่นะคะจะเป็นส่วน ต่อไปค่ะ อาจารย์จะทำตัววิปครีมนะคะ อาจารย์อยากให้เซตตัวอาจารย์แช่ เจลาตินนะคะ ในน้ำน้ำเย็นก่อนนะคะ เพื่อให้เขานิ่มตัวนะคะ จากนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะมาตีตัววิปครีมค่ะ